วันนี้นะครับ แม่น้องมีตังจะพามาดูข้างในบ้านนะครับ เข้าไปครับข้างในก็จะเป็นห้องโถงนะครับ ห้องรับแขกนะครับ นี่ครับห้องรับแขกครับ เข้าไปนะครับ ก็จะเป็นห้องนอนของเรานะครับ ห้องนอนของคุณพ่อคุณแม่นะครับ มีห้องน้ำในตัวนะครับ อันนี้เป็นห้องน้ำนะครับ เป็นห้องน้ำนะครับ เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูห้องน้องมีตังนะครับอ่าครับ เดี๋ยวเรามาดูห้องครัวก่อนนะครับ อันนี้เป็นห้องครัวนะครับ ห้องครัวคิตตี้นะครับ คุณแม่ออกแบบเองนะครับ เดี๋ยวเราจะพามาดูนี่ครับ ห้องน้องมีตังนะครับ ห้องน้องมีตัง แล้วก็จะมีห้องนอนอีกห้องหนึ่งนะครับ ห้องนี้ยังไม่มีเจ้าของนะครับ เตรียมไว้นะครับ ห้องนอนนะครับ ห้องที่สามนะครับ นี่ครับ แล้วก็มีห้องน้ำอีกห้องหนึ่งนะครับ ห้องน้ำตรงห้องครัวนะครับ บ้านน้องมีตังนะครับ